วัดห้วยโพ
มันเข้าห้องน้ำ
บรรยากาศครับผม บรรยากาศ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม
สดน้ำไหม
บรรยากาศ
ร 8300
แม่เขาเอานี่มากันไว้
เป็นหลุมหรือเปล่า หรืออะไร หรือว่าเขาตัดเฉย
ๆ นี่ว่ารถห้างวะ อ๋อ นี่ดิ
อ๋อ ตัดเฉยๆ
นี่บอกพักซะนี่นี่วะ อันนี้รถทัวร์ของรอใดนี่
ร
8300 เอ้า ของเฮาเขาหนีกันบ่
แม่น นั่นวัดห้วยพรมไป
เนี่ย ข้างหลัง มาฝึกครับผม
โอ้ ต้นไม้ โคตรเซียน
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อยู่ข้างทางครับ โอ้ เป็นภูเขาครับ ทุ่งนา บรรยากาศครับ ตรงข้ามกับวัดนี่
สุดยอดเลย ร 8300
ไทบ้านตัดงาไม้ครับผม เลี้ยวเข้าวัดแล้วครับ วัดห้วยพรม โอเค
อยู่พื้นที่ของบ้านอังกุดรังครับ
นี่ครับ วัดที่มาอยู่มาเซา
มาอยู่มาเซา
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
จอดใส่
มาจอดที่แล้ว
ไอ้หนุ่ม
บ่
โดนอีกแล้วไอ้หนุ่ม
โอเค เอ้ย นี่รถน้ำ เอา โอเค พอแล้วครับผม นี่สิได้เก็บของเช็คยอดก่อนครับ ขั้นต้น รถก็สิมาเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้กำลังกันมากครับ ครับ เอาไว้ก่อนนะครับผม คลิปนี้ ครับ สวัสดีครับ